สวัสดีค่ะ แอดอลิสนะคะ วันนี้แอดอลิสก็จะมาสอนวิธีแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Data ไม่เต็มหรือไฟล์ไม่เต็มนะคะ ในบางทีให้เรานะคะ กดตัวนี้ขึ้นมาเนาะ โอเค กดตัวนี้ขึ้นมาเสร็จก็จะเห็นว่าจะเป็นตัวเลขนะคะ อย่างช่องที่สี่หายไป ถ้าช่องไหนหายไปเนี่ย ให้กดโหลดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมารอสักครู่หนึ่ง คือต้องอธิบายก่อนว่าแอดอลิสก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อ ไอที่ส่งปัญหาเข้ามามันเกี่ยวกับอะไร แต่เวลาที่มีปัญหาทุกอย่างหรือว่าการโหลดไฟล์โหลดอะไรอะค่ะ แอดแอดอลิสก็จะกดเนี่ยไอช่องพวกเนี้ยโหลดไว้ก่อน พอติดตั้งเกมเสร็จก็คือจะโหลดไว้ก่อนหมดเลย อันนี้ก็คือไม่เชื่อมต่อ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะจะไม่เชื่อมต่อโอเค เอาใหม่ ลองดู เป็นเกี่ยวที่เน็ตด้วยนะคะ เน็ต เน็ตมีปัญหาแน่นอนแบบนี้ช้า โอเค <coughs> พอมันขึ้นมาแบบนี้เสร็จเนี่ย ก็คือตัวตัวประมาณสักเอ่อ หนึ่งสอง นะคะ จะโหลดโหลดไม่นานมาก มันจะมีอยู่แค่ เจ็ดสิบแปดกับร้อยสิบ อ่ะฮะ ส่วนอันที่สามที่สี่เนี่ยมันจะเป็นไฟล์หนักขอให้กดโหลดทิ้งไว้สักช่วง เวลานอนนะคะ โหลดทิ้งไว้ได้เลย เพราะว่าแต่ก่อนมันจะเป็นตัวโหลด patch นานใช่ไหมคะ แต่รอบนี้มันไม่นานแล้วก็คือให้กดโหลดตัวนี้ไว้ ก็ขอจบการแก้ปัญหาแค่นี้จ้า บ๊ายบาย